ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคู่จิ้นจากบ้านเดอะสตาร์กับคู่ของนักร้องเสียงดีกั้ง วรกรและหนุ่มหน้าใสซีดีกันทีที่ถูกจับคู่กันทั้งที่เป็นผู้ชายด้วยกันทั้งคู่แถมยังมีกระแสโดนเปรียบเทียบกับคู่ของเดอะสตาร์รุ่นพี่อย่างหนุ่มฮั่นกับหนุ่มแกงส้มอีกซะด้วยงานนี้ทั้งคู่จะว่ายังไงส่วนเพลงซิงเกิลแรกของหนุ่มกั้งตอนนี้ได้ปล่อยออกมาแล้ว feedback จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ ตั้งแต่ปล่อยไปก็มีคนที่แบบว่าโหลดลิงโทนก่อนแล้วบอกว่า เฮ้ยท่อนฮุกเพราะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตอนนี้พอได้ฟังเพลงเต็ม แล้วก็ได้ฟัง teaser เต็มเขาก็บอกว่าอยากดู MV ชอบมากก็ขอบคุณมากๆครับ กระแสตอบรับเราก็รู้สึกดีใจมากครับผม
เมื่อกี้เปิดฟังบนรถก่อนพี่เขาขึ้นมาจะร้องโอ้เต้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เลย
แล้วผลงานตัวเองล่ะวันนี้มีกระแสคู่จิ้นอีกแล้ว
หนุกครับ อ๋อก็จิ้นมันคือจินตนาการใช่ไหมครับครับผมก็ดีครับเห็นว่าแฟนคลับเชียร์เราแล้วก็เชียร์พี่ชายเราด้วยก็เชียร์ไปด้วยกันก็รู้สึกดีครับใช่ครับ
ก็ ครับผม ใช่ครับ
จิ้นเขาก็เลยจับไปเปรียบเทียบกับแกงฮั่น
อ๋อ
ตารุ่นพี่เรายังไงบ้าง
ครับ เอาจริงๆเราไม่กล้าไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อยู่แล้วครับ เราไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเป็นคู่จิ้นแล้วต้องไปเปรียบเทียบกับคู่จิ้นคนอื่นหรือเปล่า เราไม่กล้าไปเปรียบเทียบอยู่แล้วครับ
มีกระแสคู่จิ้นนี้ซีดีกลัวไหมว่ามันจะตอกย้ำภาพลักษณ์เกย์อะไร
ผมอะครับผมโดนว่าไม่ค่อยแมนหรอกครับ อันนี้ต้องให้พี่กั้ง confirm ครับ
ไม่เคยรู้นะ คือเอาจริงๆกล้า confirm นะครับ เพราะว่าผู้ชายทุกๆคน 5 คนนี้สนิทกันมากแบบมากๆครับผม แล้วเราก็คุยกันทุกเรื่องอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยรู้ว่าเออน้องเราเป็นยังไงอะไรยังไง
รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ยังไงแฟนๆก็ต้องคอยติดตามสนับสนุนผลงานของทั้งคู่ด้วยนะคะ